ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้ฮะหมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปในดินแดนที่คนลุกคนพองจักกระเดียมคันยิบยิบยิบที่นี่เขาว่ากันว่ามันจะมีแมลงมากมายหลากหลายสายพันธุ์โดยเฉพาะแมงสาบมีตั้งแต่แมงสาบตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางๆตัวยาวตัวสั้นตัวอ้วนตัวผอมเราจะต้องทำการตีฟาดกระทืบให้มันตุยเย่ให้หมดโลกฮะเราจะเปิดบริษัทกำจัดแมงสาบไปดูกันดีกว่าว่าเราจะตีแมงสาบไปได้กี่ร้อยกี่พันตัว Let's go โฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยหมาโง่
ลูกพี่วันนี้หมาพาพี่ร็อคมาทำภารกิจที่เจเจต้องชอบแน่นอน
อีหยังนี่
เราจะมาไล่ตบไล่กวาดล้างแมงสาบให้ครบทุกสายพันธุ์ พี่ร็อคดูข้างหลังดิไม้ตีแมงสาบอันยักษ์เห็นเปล่า
อันนั้นเหรอไม่ใช่ไม้เทนนิสเหรอหมาโง่ฉันนึกว่าไม้เทนนิส
เฮ้ยมันคือไม้ตีแมงสาบของบ้านผมเองพี่ร็อค
<laughs> อันใหญ่มาก <laughs> หมาโง่แมงสาบบ้านแกตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่คือบ่อแมงสาบของผมนินเนี่ยผมจะกำจัด
มาโง่แกจะกระโดดทำไมเขาให้เอาแมงสาบไปตีตรงนี้ไม่เหรอ
เอ้ยก็หมาอย่าแหยงนี่พี่ร็อคจับตาดูให้ดีเครื่องฟาดแมงสาบของหมากำลังจะทำงานใน3 2 1ไปเลยนี่แน่
โอ้โห หมาโง่มันตบรุนแรง
ประหารแมงสาบ
ตบรุนแรงมากหมาโง่
พี่ร็อคดูนี่แน่
ฉันเข้าไปยืนตรงนี้มันจะตบใช่ไหมหมาโง่ เฮ้ย
พี่ร็อค
หมาโง่จะทะลุไม้มาเลยว่ะ
พี่ร็อคบินได้อะทุกคนตีแมงสาบให้หมดแมป
โอ้โหหมาโง่แล้วมันมีตุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะตรงเนี้ย
โอ้พี่ร็อคหมาสามารถเพิ่มปริมาณแมงสาบได้
ยังจะเพิ่มอีกเหรอหมาโง่
พี่ร็อคดูพี่ร็อคมาดูตรงนี้มันออกมาจากท่อนี่ไงพี่ร็อคดูดิ
ยีหมาโง่มันอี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 มันอยากแย้งอยากแย้งไปแล้วหมาโง่อีมันคันคัน
ลูกพี่บ้านลูกพี่อยู่ไหนอะบ้านผมอยู่ดินแดนสีชมพู
บ้านฉันอยู่นู่นเลยตรงข้ามกับบ้านแกเลย
ทำไมพี่ร็อคอยู่ไกลจังอะ
นั่นน่ะสิหมาโง่
เฮ้ยพี่ร็อคตรงกลางมันมีอะไรไม่รู้อะ
อ๋อหมาโง่มันเหมือนมีออบบี้เลย
ลองไหมฮะ
โอ้ยอย่างแกลองไปก็ตก
เฮ้ยลูกพี่อย่าบูลลี่ husky
เอาเลยอ่ะหมาโง่
เอาเลย
จัดไปเลย
มันจะได้อะไรอะลูกพี่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหมาโง่ฉันมาพร้อมแกเนี่ย
เฮ้ยพี่ร็อคดูนี่ดิหมาไม่ต้องโดดอะมาเดินเอาก็ได้เฮ้ยลูกพี่อย่าเบียด husky ดิเดี๋ยว husky ตก
ยังไงแกก็ตกอยู่แล้วหมาโง่นี่ไงฉันถึงก่อน
เอ้ยเห็นไหมหมาไม่ตกบัดโดเราได้อะไรอะพี่ร็อคโอ้ speed พี่ร็อคดูดิมันตีใหญ่เลยโอ้โห
โอ้หมาโง่ โอ้โหไม้แบตตบอย่างบ้าคลั่งหมาโง่พับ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 
ดีเลยผมรีบเอาแมงสาบไปเสิร์ฟตบแมงสาบอย่างบ้าคลั่งพี่ร็อคลูกพี่เรามีอะไรต้องสารภาพบอกคนดูเขาอะว่าบ้านเราเปลี่ยนสีอะพี่ร็อค
พอดีเราหลุดแต่หมาโง่
เมื่อกี้พวกเราหลุดจากเกมกันนะเราเลยต้องเข้าใหม่กลายเป็นบ้านหมาเป็นสีฟ้าไปแล้วอะแล้วพี่ร็อคทำไมกลายเป็นบ้านชมพูแทนผมอะ
ฟรุ้งฟริ้งเหมือนกับจิตใจฉันไงล่ะหมาโง่
อี
นี่หมาโง่ฉันปลดล็อกแมงสาบตัวยาวได้แล้วเหมือนฮอทดอกเลยหมาโง่หิวฮอทดอกเลยว่ะ
เอ้ยพี่ล็อกรอด้วยนี่หมาก็ปลดล็อกได้แล้วไหนหมาอยากเห็นแมงสาบตัวยาวหน้าตาเป็นยังไงอีตัวมันยาวเฟ้ยแล้วดูทำหน้าดิมันทำหน้าบ้องแบ้วใส่ผมด้วย
มันเหมือนฮอทดอกเหมือนกันนะหมาโง่
ฮอทดอกที่ไม่น่ากินเลยนี่นะกระทืบให้หมด เอามาเข้าเครื่องประหารซะเดียวนี้นี่เน่
นี่หมาโง่อ๋อสุดยอดหมาโง่ฉันปลดล็อกอะไรก็ไม่รู้แมลงทับอ๋อแมลงอ๋อมันคือผีเสื้อ
โถพี่ล็อกจะตีน้องผีเสื้อทำไม
และแกอย่าตีนะถ้างั้นน่ะ
น้องผีเสื้อออกจะน่ารักฟุ้งฟริ้ง
โอ้หมาโง่เขาตีทีละ3เลยหมาโง่
ตอนนี้ของผมตีทีละสองอะ
วายหมาโง่ช้าว่ะ
เย้ยลูกพี่นี่ไงหมาก็มีผีเสื้อกลางคืนแล้วสีเหลืองอ๋อยพี่ล็อกหมาเห็นแล้วหมาคันหมาคันหาง
หมาโง่แกอย่าพูดดิมันอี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 
เยี่ยวมาใส่เครื่องประหารให้หมดหนินแน่ทุบทีเดียว3ตัว
เราคือหน่วยกำจัดแมลงสาบทุกชนิด
หนินเน่ลูกพี่หอคอยมันกลับมาแล้วเรากลับไปกระโดดไหมฮะ
ได้เลยหมาโง่
ลูกพี่เรามาเจอกันกลางแมป
ฮ่า ฮ่าฉันไปก่อนกันแล้วฉันไปก่อนกันแล้ว
หน่อยแน่ลูกพี่คิดจะแซงหน้าหมาเหรอ
แน่นอน
เฮ้ย husky ตะเบิด
คุณไปดูนะเดี๋ยวมันก็หล่นอีกเชื่อผมไหม
เฮ้ยหมาไม่หล่นแล้ว
คอยดูนะ
นี่เลย
เดี๋ยวมัน
ไม่มันลื่นเล็กน้อยพี่ล็อก
ฉันไปก่อนแล้วนะหมาโง่เน่ไม้แบตฉันจะตกอย่างบ้าคลั่งพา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 หมาโง่มีอะไรจะบอกอะถ้าแกกลับไปบ้านตอนนี้แกจะขนลุกขนพองกับสิ่งที่อยู่ในบ้านของแก
ชุมชนแมลงเหรอ
อะหือฟึบฟับยุบยับไปหมดเลยหมาโง่
โอ้ว้าว
โอ้หมาโง่ฉัน unlock พันธุ์ใหม่ได้อีกแล้วเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้
เอ้ยพี่ล็อกรอหมาด้วยเด้โอ้โหพี่ล็อกไม้ตีแบตมันมากอะฟาดป้าฟาดป้าบะพี่ล็อก
โอ้หมาโง่ของฉันเป็นแมลงสาบแดงๆดำๆเหมือนไอ้นี่เลยอะ ladybug เขาเรียกว่าอะไรวะเต่าทอง
ไหนยังไม่เห็นออกมาสักทีหมารอดูอยู่โอ้อ้าว หายไปแล้วลูกพี่
หมาโง่แกอย่าไปยืนใกล้เกินเดี๋ยวมันเข้าตัว
นี่ไงอ้าวมันเข้าตัวผมอีกแล้วพี่ล็อกผมไม่ได้ดูมันสักทีครับพี่ล็อก
<laughs> โอ้ยไอ้หมาโง่ที่น่าสงสาร
นั่นไงฮะทุกคนอีแมงสาบเต่าทองสีดำแดงพี่ล็อกมาเห็นแล้วหมาคันหมาคันยุบยา
เออหมาโง่ฉันว่าไม่ใช่เพราะแมลงหรอกเพราะแกไม่อาบน้ำเว้ย <laughs>
ผมอาบน้ำนะผมอาบปีละหนเท่านั้นเอง
ล่าสุด2 ปีหนแล้ว
ลูกพี่หมามีตังพอซื้อแมลงพันธุ์ต่อไปแล้ว
ไอ้หมาโง่ฉันก็ค้นพบสายพันธุ์ใหม่แล้วเหมือนกัน
สายพันธุ์อะไรอ่ะ
<laughs> สายพันธุ์เบอร์เกอร์แมลงสาบเบอร์เกอร์
อี
<laughs> โอ้
พี่ล็อกมาได้แมงสาบเต่าฮะ
แมงสาบเต่าเป็นยังไง
เป็นแมงสาบที่หน้าตาเหมือนเต่า
<laughs> แมงสาบเต่าด้วยนะ
เขียวอีเลยพี่ล็อก
เอ้ยหมาโง่แกค้นพบพันธุ์ใหม่ๆของกระโจะบ้างยังวะ
หมากำลังจะปลดล็อกอันใหม่นี่เลยแมงสาบฉลามหน้าตาเป็นไง
เฮ้ย ฉลามเนี่ยนะ
โอ้โหพี่ล็อกตอนนี้หมาขนลุกไปหมดแล้วครับมีตั้งแต่แมงสาบเบอร์เกอร์แมงสาบเขียวเต็มบ่อไปหมดเลยพี่ล็อกหมาเจอแมงสาบฉลามแล้วทุกคนดูนั่นในตัวอะไรอ่ะ
<laughs> มันก็ที่มันมีเรดาร์อยู่บนหัวปะวะแดงๆ
นั่นคือแมงสาบฉลามเหรอฮะทำไมมันหน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะมันฉลามยังไงมันเหมือนปลาดุก
เอ้ยหมาโง่จะว่าไปแล้วดูไกลๆมันก็เหมือนพวกลูกอมลูกกวาดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้แมลงพวกเนี้ย
อีพี่ลองชิมสิฮะ
เห็นแล้วหิวโอเล่ว่ะหมาโง่มีสักเม็ดไหม
อี คราวนี้หมาค้นพบเป็นครอบครัวเลยพี่ล็อกรถ family
หมาโง่ฉันก็เหมือนกันฉันค้นพบอะไรมาเนี่ยไดโนโรช
เป็นไดโนเสาร์รวมร่างกับแมงสาบเหรอ
ฉันก็ไม่แน่ใจว่าหมาโง่ลองดูแล้วกันนี่ไปเลย
ลูกพี่มาคนลูกคนพองอ่ะอันที่เป็นครอบครัวคือมันซ้อนสามผิดกฎหมายนะฮะ
โอ้ หมาโง่ใส่หมวกกันน็อกปะเนี่ย
ดูดิทุกคนมันเป็นแมงสาบต่อตัวอีคนลูกคนพองอ่ะดูหน้ามันดิทุกคนอี
หมาโง่ฉันกำลังตามหาไดโนโรชของฉันอยู่มันอยู่ไหนวะโอ้หมาโง่นี่ไงมันมีเขาด้วย
เขาเป็นยังไงอะสามเขาเหรอ
มันมีเขาว่ามันไม่ใช่เราอะหมาโง่
ทุย
<laughs>
เอ้ยมาอยากได้บ้างมาจะเก็บตังค์ซื้อไดโนโรสนี่ไงได้แล้ว
หมาโง่ฉันอยากโชว์ให้คุณผู้ดูดูมากเลยแต่มันหงายท้องมาจนไม่เห็นด้านบนของมันเลยอะ
นั่นเดียวตอนนี้มันยุบยับเต็มไปหมดเลยอะ
หมาโง่ไดโนโรชฉันมันไม่ยอมเงยหน้าเลยมันหงายหลังอย่างเดียวเลย
หมายังไม่เห็นหน้าตามันเลยมันหน้าตาเป็นไงโอ้พี่ล็อกหมาเจอแล้ว
เขียวๆมีขาวทองๆอะหมาโง่
เป็นแมงสาบยุคไดโนเสาร์ทุกคนดูหน้าตามันดิมันมีหนามมันเหมือนมันมีหนามไดโนเสาร์ด้วยพี่ล็อก
โอ้โหหมาโง่เรียกหนามก็หนามแหละถูกแล้ว
แล้วถ้ามันไม่ใช่หนามแล้วมันคืออะไรอะ
ฉันจะเรียกหงอน
พี่ล็อกดูดิหน้าตามันเหมือนพี่ล็อก
เท่ใช่ไหม
น่ากลัว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ล็อกเราต้องพักยกการขยายเผ่าพันธุ์แมลงแป๊บหนึ่งอะ
ทุบตีทำไมอะหมาโง่ฉันตีรัวๆทุบตี
หมาอยากให้ทุกคนได้เห็นช็อตเด็ดกีฬามัน
นี่
เน่เน่
หมาโง่ตบทีละ 7-8 ตัว
ลูกพี่เมื่อกี้หมาเห็นเหมือนมีตัวหนึ่งหลุดไปด้วยอะ
บ้าเปล่าแกตาฝาดเปล่าหมาโง่มันจะหลุดไปได้ไงไม้เทนนิสอันใหญ่ขนาดนี้
เอ้ยไม้ตีแมงวันไม่ใช่ไม้เทนนิสหน่อย
ไม้ตีแมงวันแมงภูแมงทีอะไรก็ช่างมันเถอะโอ๊ยหมาโง่ฉันมีอะไรจะบอกฉันค้นพบสายพันธุ์ใหม่อีกแล้ว
พี่เราค้นพบอะไรอ่ะ
หมาโง่ฉันค้นพบ Noob Roach กับ Monkey Roach
เอ้ยพี่ล็อกรอผมด้วยเลย
รอแกอีกแล้วโอ้หมาโง่ถ้าเอาเวลาที่รอแกทั้งหมดเนี่ยเอามานอนนะนอนได้ประมาณ3 ปี
3 hours later.
ลูกพี่หมามีตังค์แล้วเหมือนกัน
งั้นเรามาเปิดสายพันธุ์ใหม่ของกระจัวกันเลยหมาโง่
ลูกพี่จะเปิดอันไหนหมาอยากเปิดกระจัวลิง
อ่ะได้งั้นฉันเปิดนี่ละกันกระจัวนูบ
หมาอยากรู้ว่ากระจัวลิงหน้าตาเป็นไง
เอานะเปิดแล้วนะปั๊บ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 
ไหนอะแมงสาบลิงของ ทุกคนนั่นมันใช่แมงสาบลิงหรือเปล่าไอตัวที่มีหางนั่นพี่ล็อกแมงสาบลิงมันแบกกล้วยมาด้วยอะ
เฮ้ยหมาโง่ <laughs> แมงสาบนูบฉันแบกเงินมาด้วยหมาโง่สุดยอด <laughs> เฮ้ยดูดิ
ทุกคนดูนั่นดินั่นแมงสาบลิงมีกล้วยแล้วก็มีขนแล้วก็มีหางลิงน่ากลัวมากเลย
หมาโง่แมงสาบนูบของฉันทำตาหวานหวานด้วยทำตาแบบว่าอย่าตบหนูเลยนะคะหนูเป็นแมลงสาบนูบตัวเล็กๆที่น่ารัก
แล้วพี่ล็อกทำยังไงกับมัน
ตบแม่ง
ลูกพี่ใจลาย
แล้วแกไม่ตบเหรอ
แต่ไม่เป็นไรกูก็ตบเหมือนกัน
<laughs> เอ้ยไอ้หมาติงตองเอ้ย
เฮ้ ลูกพี่มันเหลืออีกแค่5อย่างให้เราปลดล็อกเราปลดให้หมดเลยแม่ลูกกูพี่
เดี๋ยวนะหมาโง่แค่5อย่างแกดูราคามันซะก่อนในการค้นพบสายพันธุ์เนี่ย
เฮ้ยวันนี้เราจะมาเป็นนักกำจัดแมงสาบอันดับหนึ่งของโลก
เอาแกติดขี้โม้อีกแล้วติดมาจากใครวะเนี่ย
ติดมาจากพี่ล็อก เราต้องกำจัดให้ครบทุกสายพันธุ์พี่ล็อกฝ่าแบบ
A few moments later.
เฮ้หมาโง่
หมาสามารถปลดล็อกแมงสาบพันธุ์ใหม่ได้แล้ว
ได้เวลาที่เราจะปลดล็อกแมลงสาบสายพันธุ์ใหม่กันแล้ว
หมาจะปลดล็อกแมงสาบเรนโบว์
นี่ไงฉันปลดล็อกอันนี้เลยโกโรชแมลงสาบทองคำ
โอ้โหแมงสาบสีทองเลยเหรอลูกพี่
ใช่หมาโง่เรียบร้อยจะเกิกไหนออกมาซิออกมาโชว์ตัวหน่อยซิไม่ต้องอาย
ไหนอะหมายังไม่เห็นเลยไหนแมงสาบอะไรสายรุ้งของหมา พี่ล็อกหมาอัพผิดอันนะหมาไปอัพนูบอะ
วาย
พี่ล็อกหมาเสียใจมาไปอัพแมงสาบนูบหมาก็ว่าทำไมมันมีนูบแบกเงิน
<laughs> โธ่ไอ้ลูกหมานี่น่าสงสาร
ทุกคนดูดิหมาได้แมงสาบนูบแบกตังอะ
เฮ้ยหมาโง่ฉันเจอแล้วแมลงสาบทองคำพี่เขาแบกทองไว้ที่หลังตั้งหลายก้อนหมาโง่โอ้สุดยอดแมลงสาบร่ำรวยดูดิแบกทองไว้ที่หลังตั้งประมาณ12ก้อน
เอ้ยพี่ล็อกนี่ไงอ๋อแปลว่าหมาไปเหยียบโดนนูบแล้วก็ได้ rainbow ด้วยลูกพี่เมื่อกี้หมามี rainbow นี่ไงทุกคนเห็นแมงสาบ rainbow ของหมาไหมหมุนติ้วทุกคนดูดิแมงสาบ rainbow ของ husky ลูกพี่หมาอยากได้แมงสาบทองบ้างอะมันใช้เท่าไหร่
200,000หมาโง่
นี่ไงได้แล้ว
ว้าว
หมาอยากได้หมาชอบทองคำมันดูร่ำรวยโอ้นี่เหรอแมงสาบทองคำตัวกระจิ๊ดเดียวอะ
ใช่หมาโง่แกบอกว่ามันโดนร่ำรวยใช่ไหมแล้วทำไมทองคำที่แกทิ้งไว้ให้ฉันเก็บทุกเช้าไม่เห็นร่ำรวยเลยวะ
นั่นไม่ใช่ทองอันนั่นขี้
<laughs>
ลูกพี่หลังจากเราตบแมงสาบไปอย่างบ้าคลั่งตอนนี้หมามีตังไปปลดล็อกแมงสาบพันธุ์ใหม่แล้ว
โอ้ตบทั้งวันทั้งคืนเลยมันก็ตบตบตบจนมือจะหักแล้วเนี่ย
ลูกพี่แมงสาบตัวต่อไปเป็นมังกรอ่ะ
เฮ้ยหมาโง่จริงเหรอแกได้แล้วเหรอ
ไปเลยแมงสาบมังกรหน้าตาเป็นไง
ขอไปดูบ้านแกหน่อยดิหมาโง่
เฮ้ยพี่ล็อกดูของพี่ล็อกดิหมารู้พี่ล็อกมีตัง
เอ้ยหมาโง่ฉันอยากไปดูของแกมาแล้วไหนขอดูแมงสาบไอ้นี่หน่อยหมาโง่แมลงสาบดราก้อน
ลูกพี่หมาเจอแล้วแมงสาบมังกรมันมีปีกฟรุ้งฟริ้ง
เอ๊บ หมาโง่มีปัญหา
พี่ลองมองไม่เห็นของผมใช่ไหม
ใช่แล้วฉันลืมไปฉันมองไม่เห็นแมลงสาบแกกูมาทำไมวะเนี่ย
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารทุกคนดูสิฮะแมงสาบมังกรของผมอ่ะ
เอ้ยหมาโง่อย่าเพิ่งขี้โม้ขอดูบ้าง
มันเหมือน แมงสาบ
เหมือนกูอีกปะเนี่ย
ไดโนเสาร์ผสมแมงสาบเรนโบว์ที่มีปีกฮะพี่ล็อกแต่มันหล่อเท่มากเลยฮะมันมีทั้งหนามมันมีทั้งปีกพี่ล็อกหน้าตาบ้องแบวด้วย
ถ้างั้นฉันไม่สนใจกันแล้วหมาโง่ฉันปลดล็อกอันต่อไปเลยอะไรวะเนี่ยคาปิบาร่าคาปิบาร่าโคชแมงสาบคาปิบาร่าหมาโง่มันคืออะไรวะอยากรู้อะ
คาปิบาร่าไอตัวที่มันทำหน้าเหมือนเบื่อโลกตลอดเวลาเหรอฮะ
ที่มันชอบแช่น้ำทั้งวันทั้งคืนอะหมาโง่
ที่มันทำหน้าเหมือนพี่ล็อกอะ
กูอีกแล้ว <laughs> ปลดล็อกกันนะหมาโง่เน่คาปิบาร่าโรชหน้าตาเป็นอย่างไรสิ
เอ้ยหมาอยากรู้อยากเห็นบ้างอ่ะ
วาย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 มีตังค์กะปะลา
หมามี600,000เองอ่ะ
มันต้องใช้1.2 ล้านยา
1.2 ล้านไหม
โอ้หมาโง่
มันหน้าตาเป็นไงอะลูกพี่
มันหน้าตาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆแล้วก็มีหน้าคาปิบาร่า <laughs> ตลกว่ะนี่ชูซูไม่ดูอ๋อเห็นแต่ตูด
ไม่ตรงปกนี่นา
ไม่ต้องปกหมาโง่
คุณหลอกดาวลูกพี่ในที่สุดอะ
หมาโง่ในที่สุดอะ
หลังจากที่เราฟาร์มมาอย่างเนิ่นนานเราก็มีตังพอจะอัปเกรดแมงสาบขั้นสุดยอดแล้ว
หลังจากที่เราขนลุกขนพองขนชูชันมาจนเราชินเข้าไปในสายเลือด
มาดูกันดีกว่าว่าแมงสาบขั้นสุดยอดมันคือตัวอะไรอะซัสซี่โรสเป็นยังไงอะลูกพี่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหมาโง่
เน้นแน่
นายน้องซัสซี่
มาเห็นแต่ผีเสื้อกลางคืนเต้นบัลเล่พี่เหรอ
นั่นนี่หมาโง่ไหนวะซัสซี่
5 minutes later.
หมาโง่ไหนคือซัสซี่วะหมาโง่
ลูกพี่เมื่อไหร่ซัสซี่จะมาผมรอจนเหงือกซีดแล้ว
3 days later.
โอ้หมาโง่เขาเข้าตัวฉันไปฉันจะไม่เห็นเขาเลยหมาโง่
มาก็ยังไม่เจอเขาสักตัวไหนอะซัสซี่ซัสเซอร์
2,000 years later.
โอ้หมาโง่เขาตัวสีน้ำเงินฉันเจอเขาแล้วหมาโง่เขาคือแมงสาบมองอัดที่โดน ฆ่าตุเย่
พี่หลอกผมอยากเห็นนั่นไหนอะซัสซี่อะ
<laughs> โธ่หมาโง่ที่น่าสงสารไม่มีบุญได้เห็นแมลงสาบซัสซี่
เอ้ยไม่ยอมหมาจะยืนรอจนกว่าหมาจะได้เห็น
เห็นยังไงหมาโง่
ยังเลยพี่ร็อคเขาเอาตังหมาไปแล้วต้อง2 ล้านกว่าเขาไม่ยอมออกมาโชว์ตัวได้ไง นั่นไงแมงสาบซัสซี่มาแล้วทุกคนดูนั่นสิฮะแมงสาบซัสซี่แมงสาบซัสซี่สุดแสนจะเซ็กซี่
เซซี่ตัวไหนวะ
ลูกพี่เราต้องมาดูช็อตเด็ดกีฬามันคราวนี้เราสามารถกวาดล้างแมงสาบได้ครบทุกเผ่าพันธุ์แล้วพี่ร็อคทุกคนดูนี่สิฮะแมงสาบทุกเผ่าพันธุ์เน่เน่
พูดเข้าไป
เน่เน่
เหมือนเวลาที่เราตีหน้าไอ้หมาโง่มันนี่ไง
เอ้ยตีแมงสาบจะตีผมไหม สุดยอดไปเลยพี่ร็อคนี่หมาอัพการตีเป็นขั้นสุดแล้วโอ้โหฟาดรัวพวบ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 
สุดยอดเลยหมาโง่ในที่สุดเราก็กำจัดแมลงสาบได้ครบทุกเผ่าพันธุ์
เจ
อย่างนี้ต้อง
กระโดดฉลองในบ่อแมงสาบ
ตีหน้าหมาโง่นี่นะ
เอ้ยหน่อยแน่นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบายบาย
ไว้หมาโง่แกตบแมลงสาบไป 6,000 กว่าตัวเองเหรอ
มันดูตรงไหนลูกพี่
นี่ไงหมาโง่จะทิ่มหน้าทิ่มตากันอยู่แล้วเนี่ยป้ายเนี่ย
เอ้ยมันกำลังจะเป็น 7,000 แล้วพี่ล็อก
แค่ 7,300 ละไว้
หน่อยแน่